ผมไม่รู้นะสำนักพุทธอะไร
แล้วคุณลุงมีข่าวอะไรไหมว่า มีข่าวอะไรมาบีบแกบ้างไหมเกี่ยวกับทางห้องสำนัก
ยังไม่มีข่าวนะผมก็ไม่ได้ยินข่าวนะสำนักพุทธอะไรเนี่ย
ยัง ยังใช่ไหม
ยัง
ถ้ามีเขาก็อาจจะปิดคุณลุงก็ได้
อาจจะปิดก็ได้นะไม่แน่ ถึงเวลาแล้วจึงมาพูดคุยกัน
เออหนูว่าน่ะอาจจะปิดเวลานี้เขาคงจะ
ก็ไม่เป็นไรก็
เออ
ไวยาวัจกรยินดีจะชี้แจงทุกอย่างเลย
เออเออเออ
ผมรับปากว่าผมจะต้องทำให้ศาสนาไม่มัวหมอง
ไม่มัวหมอง
ผมสงสาร
ถ้าเกิดว่ามีคนเขาบอกว่าคุณลุงเป็นพยานเนี่ย หรือว่ามีใครเข้ามาก็จะดำเนินการในวัดเนี่ยจัดการในวัดเนี่ยทางข้างบนนะ คุณลุงก็ยินดีให้ความร่วมมือ
ร่วมมือเนี่ยนะเอาทางที่ถูก
เอาในทางที่ถูกไม่มีการกลั่นแกล้ง
ไม่มีการ
เอาแบบเนื้อเนื้อเลยเอาเรื่องจริงเลย
เอาเนื้อเลยเอาที่เป็นนั่นๆเลยแม้กระทั่งมาทุกวัดเวลาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่สบายใจนะ ทำอะไรอยู่ในอำนาจเขาหมด
ค่ะ
ผมมีพูดหลายเรื่องหนึ่ง เงินนิตภัตเงินนิตภัตเนี่ย เขายังไม่มาเบิกเนี่ยมันก็ย่อมเป็นของพระองค์นั้นตลอดเวลา
เงินอะไรนะคะคุณลุง
ตามปกติเงินนิตยภัตประจำเดือน คำว่าเงินนิตยภัตประจำเดือน
มันเป็นเงิน
ที่ถวายพระ คือเงินเนี่ยแต่ละเดือนนี่จะต้องได้องค์ละ300 300
ทุกเดือนพระทุกองค์เหรอคะ
พระทุกองค์
อ๋อ
แต่นี้ทำเป็นตั้งกฎตั้งเกณฑ์ว่าหลังวันที่16แล้วเนี่ย
ค่ะ
ใครไม่มาเอาเนี่ยจะคืนวัด เมื่อคืนวัดผมก็ต้องรู้สิผมเป็นไวยาวัจกรผมลงรับ ผมลงจ่ายในตำแหน่งไวยาวัจกร
ค่ะ
ผมก็ต้องรู้สิเอาเงินมาคืนผมก็ต้องรู้ ถ้าเจ้าตัวไม่คืน เราก็ต้องรักษาของเขาไว้ จนกว่าเขาจะบอกจนเจ้าตัวจะบอกว่า ขอเอาเงินนี้มาเก็บไป บำรุงน้ำไฟให้กับวัด
อ่า
จึงจะถูก
ค่ะ
ผมพูดต้องพูดแบบเขาหลัก แล้วเดี๋ยวก่อนนะไองานบุรพาจารย์ที่ผ่านไปเนี่ยนะ เขาบอกว่า เขาแถมบัญชีมาว่า มีรางวัลให้กับพระ องค์ละ300 บาทที่ทำงานพระองค์ แต่ทำไปทำมา <coughs> เรื่องคงจะแตก ไปถามพระองค์ที่ได้รับได้รับองค์ละ250ไอ้ก็ลงแทงไว้300นี่
50 บาทก็เอาเหรอคะ
ก็ถามไปถามมาเรื่องมันแตก เรื่องมันคงจะแตกคงจะพระเนี่ยนะ เรื่องคงแตกก็บอกว่าเขาผ่านเดี๋ยวนี้ไปให้พระอื่นเอ๊ะนั่นเนี่ยมันแทงมาทำไมอ่ะ
อ่าก็ปกติลง300แต่ได้ 250
300 250นี่มันผิดไปแล้วนะ
อ่า อ่า
ความสำเร็จมันเกิดแล้วนะ
ใช่
อาบัติแล้วนะ แล้วบัตรหนักด้วย
ค่ะ
อย่างนี้ก็เรียกว่าปิดบังซ่อนเร้น
ใช่
ยักยอก
ยักยอก
ปิดบังซ่อนเร้น
แค่50 บาทนี่ยังเอา
เอ้า
มาหลายองค์
หลายองค์อะไร15 องค์อ่ะ
15 องค์ก็หลายตังค์
15 องค์ก็เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
ก็บอกว่าไปให้กับพระ ทำไปทำมาพระบางองค์ก็ไม่ได้ พระบางองค์ไม่ได้คนที่ผมเอามาให้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
พระบางองค์ที่ว่าจะได้300ก็ไม่ได้
ได้250ก็ไม่ได้แต่เพิ่งเอา
ได้ 200 250ก็ไม่ได้
ไม่ได้เมื่อไม่ได้ก็เพิ่งเอามาให้เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ
ทำไมด้านเรื่องมันงานมันเสร็จ
มันนานนี่มันนานมากนะคุณลุง
มันนานมากนะงานน่ะมันอย่างน้อยมันก็ 3-4 วันผมให้วันที่ 10การจะถวายพระอะไรเราจะต้องถวายหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่อยู่มาถึงวันที่19วันอาทิตย์ที่ผ่านมาพระมาบอกว่าไม่ได้รับแล้ว
หรือว่าคิดได้
เขาบอกว่าเขาลืมไป มันลืมได้อะมันลืมไม่ได้ไม่ได้
ลืมไม่ได้ลืมไม่ได้เงินวัดเงินพระเนี่ยมัน
ปกติเนี่ยมันอย่างแค่2-3 วันก็ต้องถวายแล้ว
ใช่ใช่ใช่
และต้องเป็นหน้าที่ไวยาวัจกรด้วยที่ต้องรายการ และไอ้เงิน100,000ที่เบิกมาเนี่ย ผมมีชื่อเบิกด้วยนะ เงิน100,000เนี่ยที่เบิกมาเนี่ยไปทำอะไรมั่งตอนจะจัดงาน
ไอ้คุณลุงไอ้เงิน100,000เนี่ย เงินของวัดเนี่ย คุณลุงต้องเซ็นด้วยใช่ไหม
เป็นด้วย
แล้วมันมีคนอื่นเซ็นอีกไหม
มีพระอนุวุฒิเป็น3 คน3
พระเลยนะ
คน
พระ3องค์
พระ2 องค์เจ้าวาดองค์หนึ่ง
เอาพระอีกองค์นึงแล้วคุณลุงอีกคนองค์เป็น3
คน
เออแล้วบัญชีรับอ่ะ
บัญชีรับเนี่ยนะบัญชีที่จะจ่ายเนี่ยปกติจัดงานเนี่ยมันจะต้องมีบัญชีคร่าวๆก่อน จะถวายพระองค์ละเท่าไหร่
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
อย่างที่ปีแรกๆที่ผมมาเนี่ยเดี๋ยวพี่ตาถวายพระเท่านั้นพันเท่านี้พัน
ค่ะ ค่ะ
พระองค์นั้นพันเท่านี้พันนะก็ว่ากันมา
ค่ะ
แต่หลังจากนั้น2 ปีมาเนี่ยไม่เคยปรึกษาไวยาวัจกรเลยเขาก็ไปรู้ของเขามาผู้หญิง2 คนเนี่ย
ค่ะ
ข้างบนกุฏินั่นแหละ
ผู้หญิง2คน
แล้วก็พระเนี่ยรู้ปรึกษา
ค่ะ
ไวยาวัจกรเคยถามไม่เคยมาพูดไม่เคยอะไรไม่เคยเรียกเลยนะ
เออ
แล้วผมก็ไม่เคยไปยุ่ง ไม่ไปยุ่งมันต้องมีรายการนะต้องถวายพระเท่านั้น จีวรเท่านั้นซื้อเท่านั้นเท่านี้เจ้าวาดขายเองจีวร
อะไรนะคะ
เจ้าวาดขายเองคู่ฟ้า
ขายเอง
ขายเอง
ขายจีวรน่ะเหรอ
จีวร
ขายยังไงอะ
จีวรของท่านไงที่เก่าๆมั่งอะไรมั่งพระสึกมั่งอะไรมั่ง เขาคงจะเก็บรวบรวมไว้แล้วก็เอา
แล้วขายให้ใครอะ
300 บาท
ขายให้ใคร
300 บาท
ใช่ไงคะขายให้ใครอะขายให้พระอีกเหรอ
ก็มาขายในงานไงก็เอาก็ได้ไงท่านได้ไป คือจีวรเนี่ยท่านหามา
อ๋อ
สมมติว่า จีวรเนี่ยอาจจะได้มายังไงมั่งไม่รู้นะบางคน
ไปถวายมาบ้างอะไรมาบ้าง
ก็ไม่รู้จะได้มาไง
แต่ว่าส่วนมากพระจะไปซื้อจีวรไม่มีระดับเจ้าอาวาสมีแต่มีคนถวาย
มีแต่คนว่าโยม
ใช่
วันนี้บูรพาจารย์นะโยม ศรัทธาใช่ไหมเราเรียกคนศรัทธา
ค่ะ ใช่
คนที่นับถือ
ค่ะ
โยมนี้สักไตรหนึ่งนะโยมนี้สักไตรหนึ่งนะ มันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องเรียกศรัทธาจากโยมใช่ไหม
ใช่
วันนี้วันบูรพาจารย์ของเรานะอะไรนะของเรานะ นี่เจ้าวาดหาผลประโยชน์ของตัวเอง มูลนิธิตัวเองก็ไม่มี
แต่ว่าเงินที่ได้มาที่300 300 300นั่นน่ะ
ท่านก็ไปเข้าบัญชีของท่านอีกไม่ได้เข้ามูลนิธิอะไรเลย
ตอนนี้บัญชีดำ
บัญชีของท่านในส่วนตัว
ก็บัญชีดำไงคะ
บัญชีดำผมไม่รู้มันดำหรือขาว
บัญชีดำ บัญชีแบบลึกลับไงคะ
ลึกลับ
บัญชีลึกลับ
แล้วเวลาเนี่ยมันมีบัญชีวัดกลางเนี่ยที่ผมไม่รู้ไวยาวัจกรไม่รับรู้ด้วยก็ยังไม่ได้มอบให้ไวยาวัจกรทราบหรือแจ้งให้ไวยาวัจกรทราบโดยฐานะ เป็นเจ้าพนักงานเหมือนกัน ผมนี่นะอย่าลืมว่าตำแหน่งไวยาวัจกรที่แต่งตั้งเนี่ยนะมีฐานะเทียบเท่ากับข้าราชการการเมืองอีกตำแหน่งหนึ่ง และเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา
เป็นตามกฎหมาย
ตามกฎหมายตามความในประมวลกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
คือว่าตามความนี่มันตามความในทั้งเล่มนั่นแหละ
ค่ะ
ไม่ต้องจะไปตกอยู่ข้อไหนก็ไม่รู้มาตราไหนไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
ทั้งแล้วก็แล้ววัดเนี่ยตั้งขึ้นมาโดยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ค่ะ
เจ้าอาวาส ก็เป็นเจ้าพนักงาน
ค่ะ
ฉะนั้นไวยาวัจกรก็เป็นไวยาวัจกร ที่ถูกต้อง และยังมีตำแหน่งพิเศษที่เขียน เทียบเข้าข้าราชการการเมืองอีกตำแหน่งหนึ่ง แต่ผมปฏิบัติผิดเนี่ยไม่ได้
อ่า
มันผิดกฎหมาย เบิกเงินเนี่ยเบิกเกินก็ไม่ได้เบิกเพื่อตัวเองก็เพื่อพวกพ้องก็ไม่ได้เงินของตัวเอง ผมมี หลักฐานหลายอย่างนะพอที่จะชี้แจง
พอที่จะจับผิดได้ คุณลุงคะรู้สึกว่าเงินเบิกมาแสนแล้วใช้ไม่หมดหรอ
ก็คืนวัดที่
แล้วเขาคืนไหม
ไม่คืนเงียบเลย แล้ววันพระที่แล้วมาประกาศผมก็ไป
คือว่าเงินที่
แต่เรื่องรายจ่ายทั้งหมดนี่ก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายก็ไม่จำเป็นจะต้องแจ้งรายละเอียดมากนะเอ๊ะ ฟังดูมันยังไงนะ
มันแม่งๆกันนะ
โอ้โหกล้าพูดได้ขนาดนั้น แล้วตะวัดพระวัดก็บอกว่าไม่ต้องไปแจ้งไวยาวัจกรหรอกเขาเป็นเจ้าวาด
โอ้
ที่ทำไมอย่างนี้ พระรู้ว่าไม่ต้องแจ้งไม่ต้องแจ้ง
ไม่แจ้งไม่ได้ถือ
ไม่ต้องแจ้งญาติไม่ต้องแจ้งไวยาวัจกรนี่มันทำไม
ไม่ต้องแจ้งได้ยังไงแล้วก็แล้วเงินที่ได้มาที่ว่าเบิกมาแสนหนึ่ง แล้วถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่หมด
แล้วไม่บอกก็ต้องคืน
ต้องเอาคืน
ต้องคืนสิ
แล้วนี่ได้คืนไหม
ก็ไม่เห็นเงียบไปเลย
ไม่ได้คืน
เงียบเลยผม
แล้วเงินที่ได้ทำบุญมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ทำบุญมาก็ชี้แจงมาหมด ชี้แจงทั้งหมด ก็หักรายจงรายจ่ายเนี่ยหักรายจงรายจ่ายเนี่ยแล้วก็มีจากเงินทำบุญนั่นแหละ แต่เงิน100,000นี่ยังไม่รู้ว่าไปแจกไปจ่ายอะไรบ้างไม่มีรายละเอียด ผมมีเดี๋ยวให้ผมไม่เตรียมตัวผมพูดแล้วลงนี้
<laughs> ค่ะ
ไปต่อว่าเอ๊ะทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ ดู อันนี้ไม่เกี่ยวกับเงินเบิกมาแสนนะ
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวกันเลยใช่ไหมคะ ยอดรวมผู้ทำบุญ 104,840 รายจ่าย 65,135 คงเหลือสุทธิ 397,000 เอ้ย 39,705 บาท
มีอะไรบ้างรายจ่าย
ผ้าไตรอะไรอ่ะ
ค่าไตร
60 ไตร
ค่าไตร
ไตรละ300คูณด้วย60 18,000อะไร
ถามว่าไตรไปซื้อร้านไหน เจ้าว่าเป็นคู่ค้า
อ๋อ ผ้าไตรนี่เจ้าวาดเอาของเจ้าวาดมาขายเอง
ได้ ถามว่าไปซื้อร้านไหน ไม่ไปซื้อนี่
อุ้ยหนูขนลุก
เจ้าว่าขายเองเป็นคู่ค้าเอง
เจ้าวาดเป็นผู้ ขาย
แต่เดี๋ยวก็รัฐบาลเป็นผู้ค้า เป็นผู้ค้า เนี่ยไตเนี่ย
อุ้ยหนูพูดแล้วหนูขนลุกอะไรขนาดนั้นนะคุณลุง
เนี่ยผมสามารถชี้แจงได้ไม่เป็นไร
อ๋อผ้าไตรนี่ ก็เอาของตัวเองมา อ๋อคุณลุงทำไว้ละเอียดเลยแต่อาที่อันไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่ได้ทำ
ได้ เนี่ยไม่ทำเนี่ยนี่เขาไปซื้อเครื่องไทยธรรมถวายพระ ไอ้ตะวันออกหมูหยองอันนี้ก็ไม่เป็นไรเขามีบิน
อ่า
เขามีบิน เนี่ยเขามีบินอยู่แค่นี้ครับ
ค่ะ โอ้อย่างน้อยหลวงพ่อ
ผมไม่บอกอะไร
อย่างน้อยหลวงพ่อได้แล้วตรงข้อหนึ่งนี่18,000ละ
ก็ยังไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยก็มีกันลงไว้แค่นี้ 18,000 18,000แล้วนะ
เฉพาะขายผ้า ค่ะ 18,000แล้วเฉพาะวันนั้นนะแค่อันเดียวนะ
อันเดียวนะ
ณวันนั้นนะ ข้อเดียวนะ <laughs>
เนี่ยหลักฐานใช่ไหม ไอ้ข้อความที่ฝากอย่างเนี้ยเนี่ย อันนี้อ่านดูดิ
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ ลุงนั้นหนูขอได้ปะ
เนี่ยที่ ฮะ
หนูขอได้ปะ
คืออันเนี้ยเนี่ยข้อความอย่างเงี้ยมันเป็นข้อความคลุมเครือใช่ไหม ผมจึงบอกว่า ไม่ได้ต้องลงไวยาวัจกรไว้หนึ่งคน ต้องลงทุกครั้งต้องมีเจ้าวาดแล้วต้องมีไวยาวัจกร จึงบันทึกลงไว้ต้องมีไว้บุคคลที่หนึ่งกับบุคคลที่สามร่วมด้วยทุกครั้ง
ค่ะ
ผมเป็นคนติง
แล้วตกลงว่าคุณลุงต้องแล้วคุณลุงได้เซ็นไหม เพราะคุณลุงติง
เพราะสมุดนี้ยังไม่เคยไปเบิก เพราะว่าฝากเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นมันต้องบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงต่อไปเนี่ยถ้าเกิดผมไม่อยู่หรืออะไรเนี่ยแต่เมื่อแล้วจากการเปลี่ยนแปลง
อ๋อ อันนี้ของเจ้าวาดให้คุณลุงมาเหรอ
รู้
อันนี้เจ้าวาดให้คุณลุงมาใช่ไหม
ใช่ผมก็ถ่ายไว้ไงผมก็ต้องถ่ายไว้
คุณลุงถ่ายหนูอันหนึ่งได้ไหม
ได้
เออ
เอาไปเลย
อันนี้ให้หนูได้ไหม
เอาลงไปเลยมีได้
แต่คุณลุงมีเปล่า
มี
นะนี่ให้หนูนะอ๋อคือ
เนี่ยอะไร เนี่ย ที่ใบเบิกใช่ไหมไอ้ยังไม่ได้เกี่ยวกับไอ้10,000นี่นะ ไอ้นี่100,000
100,000
ไอ้นี่10,000ใช่ไหม คือไปแจกทุน
10,000
วันที่ไปแจกทุนเนี่ยทุนละ400 15 คนน่ะเท่าไหร่ 6,000ใช่ไหม
6,000
และอีก 4,000นี่ไปไหน
มี4,000อยู่ในจีวร
ไม่รู้
อยู่ในย่ามอยู่ในย่าม
ไม่ 4,000 4,000ไปไหน ฉะนั้นอย่าเพิ่งโวยวายรอให้สิ้นเดือนงบบัญชีก่อนแล้วผมจะดูในบัญชี
หนูยังไม่โวยวายนะหนูนี่หนูเฉยๆก่อนแต่หนูจะเก็บข้อมูลไว้ก่อนคุณลุงแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ย
อย่าเพิ่งโวย เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยไว้
สิ้นเดือนเนี่ย
เนี่ยเก็บไว้ก่อน
คุณลุงจะเก็บไว้ก่อนใช่ไหมคะ
เก็บไว้
ได้หนูเอาแค่ใบเดียวก่อนก็ได้
ไม่เป็นไร นี่มันคลุมเครือใช่ไหมคำร้องอย่างเงี้ย
มันคลุมเครือหนูจะไปให้อาหนูอ่าน
คลุมเครือผมถึงติงไว้กินลงได้บันทึกไว้
เดี๋ยวหนูจะไปให้อาหนูอ่าน
ผมไม่ว่าผมไม่ชอบอะไรอย่างนี้ศาสนามัวหมองไม่เอา
คลุมเครือนี่ไม่ดี
ไม่ดี จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงไม่ได้พวกนี้
เล่นลุงอีกแล้ว เล่มเนี้ยใบเนี้ยเล่นลุงอีกแล้วใช่ไหม
เล่นเลยนะ
อ่ะ คลุมเครือคลุมเครือคลุมเครือเนี่ยเล่นลุงอีกแล้วใช่ไหม
คลุมเครืออีกแล้ว คลุมเครือ
คุณลุงคะอย่างนี้แล้ว ไอ้ สิ้นเดือนเนี่ยนะหนูจะคุยคุณลุงก่อนว่าคุณลุงจะไปพูดกับหลวงพ่อว่ายังไงเพราะคุณลุงเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องหนูอยู่แล้ว
มันต้องเกี่ยวข้องก็ต้องไปฟังนะเพราะเรา
ทีนี้ว่าหนูจะ ให้คุณลุงเนี่ยไปลองถามหลวงพ่อว่าจะเอายังไงก่อน คือถ้าเกิดว่าหลวงพ่อ
เอาไปถามก่อนแล้วจะเอายังไงแล้วก็
ถ้าหลวงพ่อเขาไม่ยุติเรื่องราวต่างๆเขาไม่อะไรไม่คือไม่สรุปหนูก็จะบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อไม่สรุปนะคะ หนูก็ต้องดำเนินตาม นะหนูจะต้องเอาเงินหนูจะต้องไปเงินไปวางมัดจำศาลนะเพราะว่าหลวงพ่อไม่ให้ความค่ะ
เท่าไหร่ทำไป วางมาจำศาลแล้ว
ยังหนูก็จะคุยกับหลวงพ่อก่อนว่า
นี่ต้อง ไอ้จำเลยนี่ไปวางศาลเลย
หนูเองเนี่ยหนูต้องไปวางมัดจำด้วยเพราะว่าไม่มายอมเก็บเงิน ไม่ยอมมาเก็บเงินเลยหนูก็ต้องเอาเงินไปวางมัดจำ
เอ๊ะทำไมจำเลยวางศาลอย่างเงี้ยมันไม่
ทำได้
ฮะ
เขาทำกันอย่างนี้งั้นแหละค่ะ
โอ้เอา เงินตรงนั้นไปวางศาลอ๋อใช่ใช่ใช่
เงินที่ไม่มาเก็บเนี่ย เงินที่มาเก็บค่าเช่าหนูเนี่ยหนูจะไปเงินหนูจะไปวางศาลนะหลวงพ่อคือถ้าหลวงพ่อไม่สรุปอย่างนี้
ใช่ ไปวางศาล
หนูจะต้องทำแบบนี้แล้วนะคะหลวงพ่อหนูจะต้องทำดำเนินตามของหนูที่หนูจะต้องต่อสู้เพราะว่าหลวงพ่อไม่สรุป
ไปถามอย่างนี้อย่าไปบอกอย่าเพิ่งไปบอกไอ้เรื่องเราไปวางศาล อย่าไปพูดสิ
เพราะหนูก็ต้องให้เขาสรุปไงคะ
ก็หลวงพ่อจะเอายังไงอย่าไปบอกว่าเราเอาเงินไปวางศาลถ้าเขาไปชี้โกไม่ก็รอด
สุดท้ายหนูจะต้องพูดนะหลวงคุณลุง สุดท้ายอ่ะ
ก็พูดว่า
ไม่พูด
ไปพูดให้เขาชี้โพงให้เขาลองทำไม
งั้นตกลงว่าไม่พูดหนูไปวางสารแล้วเดี๋ยวมีข้อหนังสือมาเอง
อย่าไปพูด มันไม่มีอะไรแล้วก็ว่ามันเป็นตามนั้นนะมัน
โอเค ตกลงว่าหลวงพ่อไม่จบใช่ไหมคะ
หลวงพ่อไม่จบแล้วนะ
หลวงพ่อไม่จบก็ไม่เป็นไรค่ะ
อย่าไปพูดว่าวางศาลเลย
โอเคโอเคโอเคถ้าหลวงพ่อไม่จบก็คือไม่จบนะคะ
แล้วลองดูไป
หนูจะพูดอย่างนี้นะว่า
ผู้พิพากษาให้ว่าไงท่านก็พิพากษาเขา
หลวงพ่อเขาบอกแล้วว่าถ้าเกิดไม่ยอมจริงก็ไปวาง
ไปวาง
แต่ถ้าอะไรที่ออมชอมนะออมชอมไปก่อน
ออมสอบไปก่อน
ออมชอมไปเขาบอกว่าเรื่องไม่ใช่เรื่องอะไรโอ้ยต่อสู้กันไป ไปถึงศาลศาลก็ไกล่เกลี่ยเขาไม่อยากจะเอาอะไรหรอก
ไม่เอาอะไรหรอก
ศาลก็เห็นเรื่องมันแค่นี้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะให้คนมาดูที่ร้าน ว่ามันทำอะไรผิดมากมายนะสุดท้ายเขาให้ไกล่เกลี่ยไกล่เกลี่ยถ้ามันไม่ได้จริงนู่นสู้ไปอีก10 ปีนู่นเขาบอกอย่างเงี้ย
เนี่ยแค่เนี้ย
ยังไม่รู้จะเป็นยังไง
เนี่ยอย่างเนี้ยแต่แค่นี้ เขารู้ มันมีประเด็น
ลุงก็เก็บเอาไว้เยอะๆนะ
เก็บเนี่ยเก็บไปเยอะๆ แต่ทำงานอย่างนี้มัน ไวยาไปก่อนคนใหม่ไปคนใหม่นี่ผมก็จะเรียกไปเข้าตัวไปเข้าเป็นฝ่ายนั่น เพื่อจะเป็นของตัวเอ๊ะยังไงวัดก็เสียหมด
ใช่
เสียไหม
เสียสิคุณลุง
แล้วผมก็เสียตามไปด้วย
เสียไปด้วยเพราะว่าปลาข้องเดียวกัน
ห้องเดียวผมก็เสียไปด้วย
ปลาข้องเดียวกัน ไอ้ตัวไหนไม่เน่าก็เน่านะคุณลุง มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ เพราะกลิ่นมันเหม็นนะมันต้องเขาก็ว่ามันเน่า
ไม่รู้เอาละผมจะชี้แจงให้หมดเลยเพราะจะไม่ตามความเป็นจริง
หลักฐานต่างๆลุงต้องเก็บไว้ดีๆ
ต้องเก็บไว้ นี่คู่ค้านะคู่ค้ากับวัดนะ เจ้าวาดคู่ค้ากับวัดขายไตรจีวรเองนะ
ค่ะ ค่ะขายที่
ทำไมไม่เรียกศรัทธาจากโยมอ่ะ
เออ
โยมเวิร์น นี่ศรัทธานะโยม โยมจะเอากี่ไตรก็ได้ คนละ2 ไตร3 ไตรก็มีเยอะแยะไป
ค่ะ
ญาติโยมที่เขาทำตัวดีนะวัดกลางไม่ได้จนนะ
ค่ะ ใช่
ผมรู้
ใช่
ไม่นี่
อ่า
เขาศรัทธาอยู่ไหม ทำตัวให้เขาศรัทธาที่เป็นเนื้อนาบุญสิ
ไม่มีอ่ะคุณลุง95%
เป็นเนื้อนาบุญให้เขา
คุณลุงรู้เหรอร้อยละอันนี้นะหนูก็บอกยุติธรรมสุด90%ไม่มีใครศรัทธาหลวงพ่อ อีก5%คนแบบ ฉันไม่สนใจแล้วเรื่องพระพระใจไงฉันไม่สนใจอีก5%เป็นสาวโสดสาวแก่ ที่มีความ ยังมีความหลงงมงายอยู่
อย่างลงไม่มีอะไร
5% ก็คือไม่อยากยุ่งกับใครทั้งนั้นน่ะ ใครจะยังไงก็เรื่องมึง นะ เรื่องพระเรื่องเจ้าไม่สนใจหรอกแต่อีก5%จะเป็นสาวแก่นะคุณลุงนะสาวแก่สาวโสดนะนี่แหละ
เอ๊ะ แต่ไม่รู้เขาพูดมาแบบนี้นะ ไวยาวัจกรไม่ได้ ตามที่เขาพูดเนี่ย
ค่ะ
ตามฟ้าดินลมแม่พระบ้านธรณีเขาบอกว่าทุกคนนะเขาเข้าใจไวยาวัจกรดีแล้ว
ค่ะ
ก่อนที่เข้ามาใหม่ๆนะ ที่คนเก่าคนแก่เขาพูดนะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาเข้าใจไวยาวัจกรดีแล้ว เพราะว่าไวยาวัจกรไม่ผิดเลยนะ
ถ้าคุณลุงเปลี่ยนสี คุณลุงก็ยังไม่มีปัญหา
จะเปลี่ยนสีแบบไหน
อ่ะเปลี่ยนเข้ากับเขาไงเขาพูดว่าไงอย่างนั้น
ผมไม่มีผมไม่เข้าหรอกครับผม
ใช่ไหม พูดถึงนะถ้าเป็นถ้าสมมติว่าคุณลุงเป็นคนแบบนั้นมันก็ไม่มีที่จะมาหนูว่าบาบีดลุงอ่ะ คุณลุงอ่ะคือว่าพยายามให้คุณลุงออกไปจาก
ก็ไม่เป็นไรผมว่ายินดีจะออกแต่ต้องชี้แจงกันก่อน
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่
ใครผิดก็ว่ากันผิด
ใช่
ใครถูกก็ว่าถูก
ทีนี้คุณลุงอ่ะไม่เปลี่ยนสีอ่ะ
ผมไม่เปลี่ยนสีแล้ว
ใช่ไหมอ่ะคุณลุงไม่เปลี่ยนสีอ่ะ
ไม่เปลี่ยน ผมเปลี่ยนทำไม
เพราะพอไม่เปลี่ยนสีปั๊บนี่มันรู้สึกมันขุ่นข้องหมองใจ
เจ้าอาวาสมาองค์ใหม่ก็มา ศาสนาผมยกย่องศาสนาดีกว่า
ใช่
ผมเป็นไวยาวัจกรที่ผม